ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงกาอยู่ที่วัดพระธาตุเรื่องรองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มา เอากล้วยมาเซ็น มาเซ็นมาเซ็นมามาเซ็นไหว้ ผีแม่ลูกอ่อนเนาะครับเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นนี่เลขก็สิออกแล้วเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็มี เอฟ ซี มี เอฟ ซี แนะนำบ่าวแอมว่าคือบ่ถวายกล้วยเพิ่นแหน่ว่าซั่น คือบ่ถวายกล้วย ผีแม่ลูกอ่อนกับลูกแน่เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ บ่าวแอมมื้อนี้ก็ได้มีโอกาส เอากล้วย มาถวายผีแม่ลูกอ่อนครับ เพื่อได้เลขสามตัวเด็ดๆแต่เลขนั้นเพิ่นก็บ่ได้ไปไปบอกหรอกครับ เพิ่นก็บอกตัวเก่าล่ะครับท่านผู้ชม เลขเพิ่นก็บอกตัวเก่าเด้อครับเด้อ แต่บ่าวแอมเราทงนี่มีเลขพิเศษแสง เอฟ ซี อยู่ครับ สามตัวโคโลหางเดียวครับ เลขสองตัวเลขสามตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็ บรรยากาศอยู่ในวัดครับท่านผู้ชม อยู่ในวัดก็จะเงียบๆแน่เนาะครับเนาะมาตอนค่ำๆแลงๆบ่มีคน คนเงียบๆนะครับบ่าวแอมก็ สิถวายกล้วยเพิ่นเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ สิซื้อกล้วยมาให้เพิ่น เอฟ ซี ว่าถวายกล้วยเพิ่นเลยว่าซั่น จึงสิได้โชค มื้ออื่นให้เพิ่นไปล็อกไปเหยียบไว้เด้อครับเด้อเลขตัวเก่า ที่มาเข้าฝันบ่าวแอมเลาะทงเที่ยวนั่นเนาะครับเนาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ ผีแม่ลูกอ่อนเนี่ยเอาเงินให้เจ็ดสิบบาทไปซื้อกล้วยครับท่านผู้ชม ไปซื้อกล้วย ลูกเพิ่นอยากกินกล้วยเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ลูกเพิ่นอยากกินกล้วย แต่บ่าวแอมเราทงก็ว่าบ่เอาดอกเงินน่ะนะ เดี๋ยวบ่าวแอมจกออกเอง ก็บ่เป็นหยังเพิ่นก็เอาให้เจ็ดสิบบาท บ่าวแอมเราทงก็ไปตลาด ไปตลาดมาไปถามแม่ค้ากล้วยเพราะว่ากล้วยหวีละเจ็ดสิบแปดบาทเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ใส่เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดนี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ โอ้แสงอิหยังเนาะออกมา พระอาจารย์เพิ่นเปิดไฟบ่ครับเพิ่นแสงแตกมาบๆออกมาเนาะครับท่านผู้ชม ครับมืดๆหกโมงแลงสิเข้าทุ่มหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ หกโมงแลงสิเข้าทุ่มหนึ่ง แต่เลขสามตัวนี่บ่าวแอมเราทงเห็นอยู่หน้าผากผีแม่ลูกอ่อนนี่เป็นตัวใดนอ ท่านผู้ชมจำได้บ่ครับ เดี๋ยวบ่าวแอมสิเอาให้เบิ่งดีกว่าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเอาบ่าวบ่าวแอมไปเอาตัวเลขมาแล้วครับท่านผู้ชม ก็จำบ่ได้คือกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ จำบ่ได้คือกันครับ เดี๋ยวเลยครับเปิดก้อนข้าวหนึ่งครับท่านผู้ชม คือโอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้ว อืม เฮ้ยเราบางหันคือแบบแบบอยู่เนาะครับก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยครับเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเด้อท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ อันเลขที่บ่าวแอมเราทงเห็นอยู่หน้าผากผีแม่ลูกอ่อนเนาะครับเนาะก็ส่องไปนำกันมื้อนั้นก็เห็นเป็นตัวเลข หกแปดเก้า หกแปดเก้า หกแปดเก้าครับท่านผู้ชม แต่มันมาตรงกันกับเลขพิเศษบ่าวแอมเลาะทงจะเอาไปฝาก เอฟ ซี อยู่ด้วยครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมก็สิให้เบิ่งผีแม่ลูกอ่อนครับก็จังสิเบิ่งเลขพิเศษของบ่าวแอมสามตัวสองหางสามตัวหางเดียวสองตัวหางเดียวครับท่านผู้ชม บนล่างเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบนล่างครับ อันนี้ก็เป็นภายในบริเวณวัดครับท่านผู้ชมขยับเข้ามาใกล้ๆกันสักหน่อยนี่แหละครับเดี๋ยวบ่าวแอมขออนุญาตปินกล่องจะเข้าครับ ปินกับกับด้านกล่องเนาะครับเนาะครับผมท่านผู้ชมที่เคารพอันนี้ก็เป็นหูปั้นผีแม่ลูกอ่อนเนาะครับเนาะบ่าวแอมเราทงก็ได้ซื้อกล้วยมาถวายให้เพิ่นนะครับเด้อนี่กล้วยครับผมกล้วยขอโทษขออภัยครับ มาคนเดียวครับ มาคนเดียวมุ้ยไผมานำทีมงานบ่ได้มานำเนาะครับเนาะนี่ครับกล้วยครับผมบ่าวแอมเราทงก็สิเอามาให้มาเซ็นผีแม่ลูกอ่อนครับผีแม่ลูกก็ได้ครับท่านผู้ชมให้เพิ่นไปเหยียบไปครับเลขตัวที่บ่าวแอมเราทงเอาให้เนาะครับเนาะที่มาเข้าฝันเลขบ่าวแอมเราทงเนาะครับเนาะเพิ่นไปจับไว้เลยครับเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดหกหกยังก่อนเหรอหกหกแปดเก้าครับหกแปดเก้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะหกแปดเก้าครับ ไปเหยียบไว้เด้อครับเด้อผีแม่ลูกอ่อนเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดหกแปดเก้าเป็นเลขสามตัวเนาะครับเนาะบ่าวแอมเราทงกะสินำเครื่องเซ่นไหว้มาให้ผีแม่ลูกอ่อนอีกก็สิทำบุญถวายสังฆทานให้ผีแม่ลูกอ่อนเด้อคันถาออกเลขตัวนี้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกะสิให้เบิ่งเลขพิเศษครับเลขพิเศษที่บ่าวแอมจะให้ท่านผู้ชมเอาไปลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะครับเนาะไปลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งบัดหารมีโชคมีลาภกับบ่าวแอมเราทงครับบ่าวแอมมักเด้อครับเด้อเลขตัวนี้เลขตัวนี้เป็นเลขที่บ่าวแอมเราทงมักครับตอนมืดมืดมืดแน่แล้วครับท่านผู้ชมตัวนี้แหละครับเก้าหกสองเก้าหกสองแปดเก้าแปดเก้าเก้าหกสองเลขสองตัวนี่แปดเก้าด้วยครับเด้องวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับปัญหามีโชคมีลาภนำกันเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะตัวนี้แหละครับใส่จังๆสามตัวด้วยเด้อครับเด้อตัวนี้เป็นเลขพิเศษของบ่าวแอมเราทงเองครับผม อันนี้บ่แม่นเลขความฝันบ่แม่นเลขอิหยังครับ เป็นเลขพิเศษของบ่าวแอม จัดให้ เอฟ ซี ทุกคนท่านผู้ชมทุกคนเนาะครับเนาะ ให้มีโชคมีลาภนำกันงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เก้าหกสอง เก้าหกสอง แปดเก้าครับ บ่าวแอมเราทงกับสิให้เบิ่งตัวเลขตัวที่บ่าวแอมเราทงฝันเนาะครับเนาะ ที่แม่ลูกอ่อนมาบอกก็ซ้ำว่าย้ำตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ย้ำตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนี่แหละครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม ฝันว่าผีแม่ลูกอ่อนมาหาเที่ยวแรกๆเนาะครับเนาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด งวดวันที่หนึ่งไม่น่าเนาะครับเนาะ เห็นอยู่ในเห็นอยู่ในหน้าผากผีแม่ลูกอ่อนนั่นก็คือ หกแปดเก้าหกแปดเก้า แต่ตัวนี้มัน สองตัวข้างหลังนี่มันมาเข้ากับเลขบ่าวแอมมักแห้งครับท่านผู้ชม ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะบัดหารมีโชคมีลาภนำกันครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกาศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับ แต่ค่ำมืดแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกาสินำ กล้วย ไปเซ่นไหว้ ผีแม่ลูกอ่อนครับโอ้ยขนคิงลูกหยาบๆเลยครับเป็นตาย้านแห้งครับ เป็นตาย้านแห้ง เงียบบ่มีไผครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ เว้าอยู่นี่ก็ยังขนหัวลุกเลยครับเทิงขนคิงเทิงขนหัวลุกครับท่านผู้ชม นี่เด้อกล้วยผีแม่ลูกอ่อน เดี๋ยวบ่าวแอมเราส่งกะสิเอาไปเซ็นให้ครับ ครับผมท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทงก็เอาใส่ไปที่ ภาชนะเนาะครับใส่ในถ้วยของผีแม่ลูกอ่อนล่ะครับ ใส่ทิ่มไว้หั่นล่ะครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทงกะสิเอาไว้หั่นเลยครับ เดี๋ยว ครูบาพระอาจารย์เพิ่นมาเห็นเพิ่นกะสิ เก็บออกเองเพิ่นเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ว่าเดี๋ยวถ้าถ้าจะข้าวดีกว่าครับ ถ้าอีกสักประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเนาะครับเนาะจังเอาออกก็จะดีที่สุดครับ แต่ธูปเทียนนี่บ่าวแอมเราทงบ่ได้จุดเด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ บ่ได้จุดธูปจุดหยังเพียงแต่บอกกล่าวเพิ่นซื่อๆนะครับท่านผู้ชม คันถ้า ถูกเลขสามตัวสองตัวตัวที่บอก จังสิ ทำบุญให้ชุดใหญ่ครับ ถวายสังฆทานชุดใหญ่บอก กล่าวเพิ่นว่าจังซี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ลองซื้อเบิ่งครับผมเลขที่บ่าวแอมเราทงบอก เจ็ดศูนย์กับแปดเจ็ดกับ หกแปดเก้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ กับเลขตัวที่บ่าวแอมเราทงมัก ก็คือเก้า หกสอง กับแปดเก้าล่ะครับท่านผู้ชม ให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ